สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำส้มตำหัวไชเท้านะคะ ลองทำดูค่ะ ครั้งแรกที่ทำ เห็นแต่ในคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆและพี่ๆคนอื่นเขาทำ วันนี้ก็เลยอยากจะลองทำดูค่ะ มาดูกันค่ะว่าจะแซ่บไหม เราก็สับก่อนค่ะ แล้วก็มาขูด แล้วก็ค่อยๆขูดไปค่ะ เป็นน้องใหม่ใน YouTube ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ก็จะทำพวกเกี่ยวกับกับข้าวแล้วก็สวนนะคะ ช่วงเวลากักตัวไม่มีอะไรทำเหงา อยากให้รู้ว่าทุกคนยังมีชีวิตอยู่ อยากให้รู้กับทุกคนว่าเรายังมีชีวิตอยู่ ก็สู้กันไปค่ะ ในช่วงเวลากักตัวนี้เหงาเหลือเกิน งานการก็ไม่ได้ไปทำ ปกติก็ทำงานตลอดค่ะ โอเค งั้นเราก็มาเริ่มกันนะคะ ใส่พริก แล้วก็กระเทียม ลงไปก่อนค่ะ แล้วก็โขลก วันนี้ขนครัวออกมาในสวนค่ะ เพราะที่เบลเยียมอากาศร้อน แล้วก็ใส่ถั่ว เราก็ตำถั่วสักนิดนึงนะคะ พอให้บุบๆ
Druk eens op de muziek.
วันนี้จะขอใส่มะเขือเทศทั้งลูก เพราะกินผักค่ะ เราก็ใส่มะนาวอีกซีกหนึ่งก็พอ แล้วเราก็ใส่ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ บ้านนี้ขาดผงชูรสไม่ได้ เราก็ใส่ปลาร้า เราจะใส่ปลาร้าสัก2ช้อนนะคะ แล้วก็ชิมดูก่อน ใส่น้ำปลาอีกสักนิดนึงค่ะ แล้วทีนี้สุดท้ายเราก็คือใส่หัวไชเท้าลงไป แล้วเราก็ตำสักนิดนึงก็ถือว่าเป็นการ เสร็จสิ้นแล้วค่ะ แก้ขัดค่ะในช่วงเวลากักตัวหามะละกอลำบาก เพราะเราต้องเข้าไปในเมืองเพื่อไปซื้อ วันนี้ก็เลยซื้อง่ายๆ หัวไชเท้าค่ะ ตามร้านขายของสะดวกซื้อที่เบลเยียมทั่วไปมีขายค่ะ นี่คือส้มตำเราค่ะ น่ากินมากไหมคะทุกคน สวัสดีนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ